สวัสดีครับวันนี้พบกับผมในช่อง TM Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูหนึ่งเมนูที่ ในช่วงโควิดออกจากบ้านไม่ได้นะครับ แล้วก็หากินยาก นั่นก็คือ เมนู กุ้งดองน้ำปลาครับ กุ้งดองน้ำปลาโอเค จะเป็นยังไงหรือ อาจะอร่อยแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับผม ครับแล้วตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับผม วัตถุดิบของเราก็จะมี น้ำปลาที่คนบอกว่า อร่อยมากน้ำปลาไม่เค็มนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่เค็มยังไง แล้วก็มีพริกมีกระเทียมนะครับ มีกุ้งสดนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับ และเราก็ทำการผ่าหลังกุ้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการ เปิดโซดา อี พี สามนะครับ แต่ว่ารอบนี้ ผมเป็นคนเปิดนะครับ ไม่ออกครับ นี่เรียบร้อย ล้างกุ้งนะครับ เพราะว่ากุ้งมันมีความคาวในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วก็ล้างความคาวนิดนึง พักไว้ประมาณสองนาทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งเตากันเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับผมน้ำเปล่า หนึ่งประมาณประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำปลากับ น้ำตาลปี๊บไปสองอย่างเลย มันจะทำให้เค็ม ถึงเค็มมากนะครับเราก็เลยเอาแค่น้ำปลาไปเอ่อแค่น้ำ ให้น้ำเปล่าไปตัดน้ำปลาลงนะครับเพราะว่าให้มีความเค็มอยู่ในเนื้อกุ้ง นิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นแล้วก็ไปกินกับน้ำจิ้มนะ ต่อไปนะครับเป็นการ ใส่น้ำตาลปรี๊บนะครับผม
ปี๊บ
น้ำตาลปรี๊บครับผม โอเค ช้อนเหรอ นะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ ไม่มีการตวงใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เอ่อเราใช้ทฤษฎีโอ้ย <laughs> เราใช้ ทุกคนครับทุกคนครับผมโดนตีนะครับเมื่อกี้ใครไม่รู้นะครับ เราใช้ทฤษฎีการกะนะครับผมกะอย่างเดียว
อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนึงนะครับ อร่อยไม่อร่อยคนกินก็จะบอกว่าอร่อยอยู่ดี โอเค เอาถึงมันไปตาไข่เท้าโอ้คุณร้อน
ต่อไปนะครับเป็นน้ำปลาตา จุดๆๆนะครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับน้ำปลาตาจุดๆๆนะครับผม โอเค มาใส่กัน เขาว่าน้ำปลาอันเนี้ยไม่เค็มมากนะครับ
ไม่มีผงชูรส
พอไหม พอก่อน ผมคิดว่าใส่น้ำอีกนะครับเพราะว่าผมมี สอง กระปุกที่ผมจะดอง เดี๋ยวน้ำดองมันไม่พอ ตัดพริกตัดตัดตัด ต่อไปนะครับเป็นการเรียงกุ้ง ใส่กล่องนะครับ เรียงสวยๆนะครับถ้าจะเอาไปขายก็เรียงสวยๆโอเคตอนนี้เราก็ พัก น้ำดองเราไว้แล้วนะครับผม ใช้การกะปริมาณนะครับ พักไว้ให้มัน พักไว้ให้มันเย็นสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเอามาเทใส่ กล่องนะครับโอเคแล้วเราก็ได้ หั่นพริกกับ กระเทียมไปที่เรียบร้อยแล้วครับโอเค อืม ครับตอนนี้ผมก็ เรียงกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สวยไหมครับทุกคน ผมว่าน่ากินกินเลยดีไหม แล้วก็ เย็นช้านะครับผมก็เลยทำวิธีนี้ เอาไว้ดีกว่า รอให้มันเย็นนะครับแล้วก็ เราจะได้มา ใส่กล่องแพ็คกันไว้แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะครับแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมากินกันต่อไปนะครับ เป็น อันนี้นะครับผม อันนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไป เพื่ออะไร
ไม่รู้
หลายคนสงสัยนะครับว่าเพื่ออะไร ผมจะบอกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าเขาใส่เพื่ออะไร เขาใส่เพื่อแบบให้มันมีกลิ่นดับความคาวหรือเปล่าอะไรผมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอเคเราใส่ไปประมาณหนึ่งโอ้ยอันนี้พริกเยอะ
อือ
โอเคไหม
อือฮึ
โอเค
อือฮึ
อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นการใส่น้ำ น้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำหมัก โอเค เอาแค่ท่วมก็พอ โอเคนะครับ เนี่ย น่ากินไหมครับทุกคน อ๋อล่าสุดก็เราก็กุ้งหายแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมใส่ผงเพชรหรือเปล่าเปล่านะครับ มันน้ำมันสะท้อนแสง และเราก็ทำการแพ็คใส่ช่องฟิตแล้วนะครับผม ก็รอมากินพรุ่งนี้นะครับ อุ้ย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 สองสิงสองสิงไปแล้วครับสองสิง โอ้โหโอ้โหสี่คูณร้อยนะครับ ครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ทันทันแทนนี่ครับ ทุกคนเห็นกันหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมื่อเราดองเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอามาเรียงใส่จานนะครับ ต่อไปจะเป็นการรีวิวนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงครั้งแรกในชีวิตที่ทำนะครับ ทุกคนดูนะครับ คนดูมันจะหกเปล่าอืมอืมเป็นไงไปดูครับคำแรก ไม่มี acting นะครับ ไม่มีแบบ fake อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อยนะครับ ไม่โกหกผู้ชม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูคำแรกครับคำแรกอุ้ยตักอันนี้ดีกว่า
ตักซดอ่ะ
อืมตักซดยังไงล่ะนี่เหรอ
แล้วแต่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ย
เนี่ย เพื่อนๆครับ อืม อร่อยคืออร่อยนะครับ ไม่อร่อยคือไม่อร่อยบอกเลย มันจะพอดีหรือเปล่า มันจะเค็มหรือมันจะหวานหรือมันจะไม่อะไรเลย
อืม
โอเคครับ พอดีเป๊ะ อ่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับ กินสดครับ กินสดดูว่ามันจะมีกลิ่นน้ำปลาหรือกลิ่นอะไรหรือเปล่า กินสดนะครับ กินสดแบบ สดๆเลย สดๆพอดีครับผม พอดี อืม หวานมาก ได้กลิ่นน้ำปลานิดนึง แล้วก็ได้ความหวานของน้ำตาลปี๊บมานะครับ
เราสองตัวดู
สาม
สามเหรอ
สาม โอ้โห
เข้าได้ไหม
โคตรอร่อยเลย อืม
ตบมือเพื่อ
ผมมือให้ตัวเอง พอดี ไม่หวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยว ตัดขึ้นมานิดนึง อืม แต่แบบว่า สุดยอด หวานมาก โอเคครับ ผมขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไร เกี่ยวกับอาหารแบบไหน เม้นได้ครับ ผมจะไปหาให้ทุกคนแล้วก็มาทำคลิป การ ทำอาหารแปลกๆ หรือว่าอาหารที่ไม่แปลก ผมก็จะพาทำนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าเพิ่ง <laughs> See you นะครับ